น้ำท่วมดีกว่าคนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้คนแล้งจะยังดีกว่า เอา
โอ้แล้วเมาน้อยมานั่งอยู่บนปลือลาว
เอาเนี่ยมานั่งเล่ก้าวแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยกันนั่งร้องเพลงบายบายใจ
โอ้แล้วตัวเล่ข้าวน้ำท่วมทางภาคเหนือไปอีสานมั่งหรือไม่
เล่เล่ว่าก็ใจอยู่แล้วนี่มันมันท่วมมาถึงบ้านเราไหมนี่ก้าวก็อีกเกี่ยวอยู่นี่ตาน้ำท่วมแหละที่อันที่ให้เม็ด
เออ ตัวไม่ต้องข้องใจตอนนี้ชลประทานก็ทันสมัยเลวก็มีสายด่วนนะเกษตรกรตู้ตามเรื่อง
นั่นเนอะ
เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ
อ่า
มีปัญหาเรื่องการใช้น้ำเพื่อการเกษตร ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาน้ำแล้ง โทรสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทานได้เลยจ้า
อ่า
อ่าเนี่ยกดไปนาทีนี่หนึ่งสี่หกศูนย์สายด่วนเกี่ยวกับการจัดการน้ำของกรมชลประทานบอกนายเออ
เอา ไม่รู้ที่เพิ่งรู้เนี่ยเรา
หนึ่งสี่หกศูนย์ สายด่วนชลประทานบริการประชาชนสวัสดีค่ะ
นั่นเนี่ยตัวเลขแต่ชลประทานนั้น ก็ต้องการช่วยให้เกษตรกรได้รู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำ
อ๋อนั่น
สายด่วนกรมชลประทานพร้อมบริการที่หนึ่งสี่หกศูนย์